สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนายนนะ มาดูกันนะคะ แสงแห่งชีวิตของคุณคืออะไร หรือว่าทางออกของคุณคืออะไรก็ได้นะคะคำว่าแสงสว่างมันก็เหมือนกับทางออกก็แหละเนาะ ทางออกที่ถูกที่ต้องที่ควรนะคะ ในการดำเนินชีวิตแบบนี้ มาดูการดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะ มา ขอพลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันเลยนะ มา แสงแห่งชีวิตของคุณคืออะไรนะคะ แสงแห่งชีวิตของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ใบแรกคืออิสระ ใบที่สองคือปล่อยของ ใบที่สามคือภายใน แล้วก็เศรษฐี แล้วก็โอ้โห รวยนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ ชื่อไพ่นะอิสระ แต่ไพ่นี้แม่หมอจะบอกว่าคุณต้องใช้ในเรื่องของความอดทน และต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลา จะรีบเป็นอิสระ จะรีบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบว่า อายุยังน้อยแต่อยากเป็นอิสระแล้วอ่ะ อยากไปอยู่ข้างนอก อยู่กับเพื่อนใช้ชีวิตอิสระ พ่อแม่ไม่ต้องควบคุมอะไรประมาณเนี้ย แต่คุณไปอนุมานเอาเองนะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้ การธุรกิจก็เหมือนกับว่า ยังมีประสบการณ์ไม่มากพอเลยอะแต่แบบ อยากที่จะได้กิจการใหญ่โตแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภนะคะ ทางออกของคุณคือหนึ่งแล้วต้องใช้ความอดทนและต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลา คุณถึงจะเป็นอิสระได้อย่างถาวร แบบนี้เป็นต้น นะคะเราไม่ว่าคุณจะทำอะไรทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคุณต้องใช้ในเรื่องของความจริงจัง ใช้ศักยภาพตัวเองที่คุณมีความเก่งกล้าสามารถในตัวของคุณมีเนี่ยเอาออกมาใช้ เพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยชาวพฤษภนะคะ มีความเก่งกล้าหรือว่ามีความสามารถพิเศษอยู่ในตัว ให้คุณนำสิ่งที่พิเศษพิเศษนั่นแหละนะ ความสามารถพิเศษนั่นแหละ เอามันออกมาใช้ เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ เพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นที่พูดแบบนั้นก็คือว่ามันมีบางอย่างที่มันเป็นพลังมืด พลังสิ่งที่ไม่ดี มันก็เหมือนกับว่า อาจจะเป็นความคิดที่ไม่ดี จิตใจที่ไม่ดี โทสะจริตก็ได้ หรือความหงุดหงิดอึดอัดขัดเคืองอะไรก็ได้ที่มันเป็นพลังงานไม่ดีต้องเอาออกซะ สิ่งที่เห็นมันเป็นแบบนั้น คุณมีทั้งพลังงานดีและไม่ดีอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป นะคะ คุณถึงจะพบกับชัยชนะ คุณถึงจะพบกับแสงสว่างความสำเร็จและความร่ำรวยได้ ไพ่สองใบนี้การนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง หมายถึงว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย ดวงของคุณมีเกณฑ์รวย มีเกณฑ์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี แต่รวยมากรวยน้อยแม่หมอก็ต้องย้ำอีกทีนึงว่าไม่เท่ากัน มันแล้วแต่วาสนาบารมีเดิมที่คุณทำมาด้วยว่ามากน้อยแค่ไหน แต่มีเกณฑ์สุขสบายในเรื่องของการเงินแหละ เพราะว่าไพ่สองใบนี้ขึ้นมาติดกันมันบ่งบอกถึงในเรื่องของวาสนาด้านการเงินที่ทำมาดีมากๆ มันคือไพ่เศรษฐีเลยนะคู่กัน ไพ่เศรษฐีใบหนึ่งไพ่รวยใบหนึ่งอะเอาสินะคะ แล้วดวงของคุณมันเป็นดวงที่เขาเรียกอะไรนะ มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์ในเรื่องของการกวักเงินกวักทอง เดี๋ยวแป๊บนะ ไฟแม่หมอดับเนาะ เป็นเสน่ห์เรียกเงินเรียกทองนะคะ กวักเงินกวักทอง ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็อยากเข้ามาอุดหนุนสนับสนุนสินค้า หรือว่าผลิตภัณฑ์ของคุณน่ะมันเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ตัวคุณเองอ่ะร่ำรวยนะคะโชคดีเกี่ยวกับเสน่ห์นั้นๆ แบบนี้เป็นต้น มาดูกันต่อนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะ ชาวพฤษภต้องทำตัวให้มีเสน่ห์แบบนี้ด้วยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวที่ดูดีแบบนี้นะคะ มันสามารถเรียกเงินเรียกทองให้กับคุณได้จริงๆนะ มาดูต่อนะคะ ตัดขาด เจริญก้าวหน้า โชคดีนะคะ ดวงสมพงษ์คิดการใหญ่ ชาวพฤษภนี่ก็ดีนะ ชาวพฤษภนะคะ คุณต้องเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะจำไว้นะ อะไรที่มันไม่ได้เติมเต็มในชีวิตคุณ อะไรที่มันไม่ได้ทำให้มีความสุข นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานความสัมพันธ์ ตัดสินใจหันหลังให้เดินออกจากจุดนั้นซะนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตของคุณนะมันต้องเดินไปตามสเต็ป จะไม่สามารถที่จะโตแบบก้าวกระโดดได้ จะต้องไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น แล้วชีวิตถึงจะเริ่มรวยขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างต้องใช้เวลาอย่างที่แม่หมอบอกแหละพฤษภต้องอดทนนะ มีใบนี้มาเป็นใบแรกเลยนะคะ ต้องรู้จักในเรื่องของการอดทนการรอคอยนะคะ แล้วค่อยๆก้าวทีละก้าว แล้วชีวิตคุณจะเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนอย่างที่แม่หมออย่างที่แม่หมอบอกอะว่าคุณจะมีอิสระตลอดกาลแบบนี้แต่ต้องใช้ระยะเวลาต้องอดทนรอคอยไปก่อน อะไรที่ยังไม่ถึงเวลาอย่ารีบ จำคำนี้ไว้นะ อะไรที่ยังไม่ถึงเวลาอย่ารีบ ตัวคุณเองมีองค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นมาด้วย แม่หมอจะบอกได้เลยว่ายังไงคุณก็สำเร็จยังไงคุณก็ชัยชนะ แต่คุณต้องใช้เวลาแค่นั้นเองไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความโชคดีนะคะ ไม่โชคดีได้ไง มีทั้งไพ่เศรษฐี มีทั้งไพ่รวยขึ้นมา มีดวงสมพงษ์ขึ้นมา มีโชคดีขึ้นมา คุณดูนะ เป็นไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพฤษภนะ ยังไงคุณก็มีแต่ความโชคดีนะคะ คุณมีไพ่เกี่ยวกับดวงสมพงษ์แม่หมอมองว่าตัวคุณเองในอนาคตคุณอาจจะไปเจอหนึ่งถ้าเป็นเรื่องคู่ เจอคู่สมพงษ์ถ้าคนที่ดวงไม่มีคู่ก็อาจจะเจอหุ้นส่วนที่เป็นดวงสมพงษ์กัน เป็นเพื่อนที่เป็นดวงสมพงษ์กันแบบนี้ก็ได้แล้วร่วมกันคิดการใหญ่หรือทำธุรกิจใหญ่หรือทำอะไรก็ได้ที่มันยิ่งใหญ่แบบนี้เป็นต้น แต่โดยตัวของพฤษภเองต้องเป็นคนที่คิดใหญ่ไว้ก่อนแบบนี้เป็นต้น คิดเล็กไม่ได้ต้องคิดใหญ่ คิดใหญ่ฝันใหญ่นะแล้วคุณจะก้าวไปสู่จุดนั้นของคุณได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีไพ่เศรษฐีไพ่รวยมันคือไพ่แบบ ยิ่งใหญ่อะเข้าใจไหมมันยิ่งใหญ่ในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรวยขนาดนั้นอยากรวยมากๆคุณต้องคิดการใหญ่หรือคุณต้องคิดใหญ่ให้เป็นฝันใหญ่ให้เป็น แต่ไม่ใช่ฝันใหญ่แล้วได้แค่ฝันนะฝันแล้วคุณต้องเริ่มลงมือทำจากจุดเล็กๆอย่าก้าวกระโดดจำไว้อย่าก้าวกระโดดเด็ดขาดคุณต้องเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณจะยิ่งใหญ่ในอนาคตพฤษภเป็นแบบนี้นะคะมาดูต่อ ผิดที่ผิดทาง เป็นเงินเป็นทอง ผีเร่ร่อน สวรรค์สรรสร้างแล้วก็ดวงอาทิตย์สุดยอดมี The Sun ขึ้นมา มี The Sun ขึ้นมานะคะ คือไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความเจริญรุ่งเรืองการประสบความสำเร็จ มันมาด้วยบุญด้วยกุศลด้วยติดกับไพ่สวรรค์สรรสร้างเห็นไหมว่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับใบอะไรนะขอโทษ ใบโพใบโพนะคะคือเกี่ยวกับในเรื่องของบุญกุศล วาสนาบารมีเดิมส่งผลจะส่งผลให้คุณอัตโนมัตินั่นแหละ นะคะ หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีไว้เยอะๆพฤษภนะคะแล้วคุณจะทำอะไรแล้วเป็นเงินเป็นทองไปซะทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะคะอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่แม่หมอบอกนะ ที่แม่หมอเตือนแล้วเตือนอีกนะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเป็นอิสระอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ อย่างสมมุติคุณอยู่กับพ่อแม่อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งรีบที่จะออกนอกบ้านเข้าใจไหม ไม่งั้นคุณจะเดินทางผิดได้พูดเลยคุณจะเดินทางผิดหรือว่าจะมีชีวิตที่ผิดพลาด จะมีชีวิตที่ไปไม่ถูกเลยเจอไปไหนหันไปทางไหนหาทางออกไม่เจอเจอแต่กำแพง แบบนี้เป็นต้นนะ แม่หมอถึงได้บอกว่าอะไรยังไม่ถึงเวลายังไม่ต้องรีบ ไม่งั้นนะจะมีชีวิตที่ยากลำบากอยู่อย่างอดๆอยากๆคือมันไปต่อไม่ได้อะเข้าใจไหมธุรกิจก็เหมือนกันอย่าเพิ่งรีบใหญ่พอมันเจ๊งขึ้นมามันหมดตัวเลยหมดทุกอย่างมันกลายเป็นทำอะไรก็ผิดที่ผิดทางไปหมดนะคะคราวนี้จับหลักไม่ถูกเลยทีเดียวแหละมันจะผิดพลาดผิดเพี้ยนไปเลยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องรอ จังหวะรอเวลานะคะมีดวงอาทิตย์ขึ้นมาก็มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะคะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แบบนี้อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่พฤษภนะคะแสงสว่างของคุณหรือว่าทางออกของคุณมันก็คือการที่ ตัวคุณเองต้องทำตัวให้เด่นด้วยนะคะให้เด่น กว่าคนอื่นเช่นถ้าคุณขายของผลิตภัณฑ์คุณนะสิ่งที่คิดออกมาก็อาจจะต้องมีความแปลกใหม่แตกต่างเนี่ยเขาเรียกว่าโดดเด่นด้านผลิตภัณฑ์ ถ้าคุณขายตัวเองนะคะหมายถึงขายความสามารถของตัวเองขายรูปลักษณ์ของตัวเองคุณก็ต้องมีลักษณะที่โดดเด่นกว่าคนอื่น แบบนี้นะคะ คุณถึงจะ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่นิยมอ่ะหรือได้ความเจริญรุ่งเรืองนั่นแหละ หรือการแต่งตัวมีเอกลักษณ์ก็ได้แบบนี้นะแต่ต้องเป็นเอกลักษณ์ที่แบบเฮ้ยดูดีดูทันสมัยนะไม่ใช่เอกลักษณ์อะไรที่มันดูแบบบ้าๆบอๆแบบนี้ไม่ได้นะ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยมาดูต่อนะคะ เดินทางปลอดภัยภัยปรับตัวเก่ง ถูกควบคุม ธาตุน้ำสมบูรณ์แล้วก็สัญญา ชาวพฤษภนะคะคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน สถานการณ์ใดต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆแม่หมอไม่ได้สอนให้กระล่อนหรือว่า ใส่หน้ากากใส่คนอื่นนะแต่หมายถึงว่าเราต้องวางตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ สถานการณ์แบบนี้ผู้คนแบบนี้เราควรวางตัวแบบไหน นะคะ ถ้าเราปรับตัวไม่เก่งคุณจะอึดอัดมากๆคุณจะอึดอัดมากๆเหมือนคุณถูกกดดันคุณถูกควบคุมและมันไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ไพ่จะบอกคือทางออกของคุณคือในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์แล้วคุณจะไหลลื่นคุณจะอยู่ได้ทุกสถานการณ์เลยแล้วมันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะมันจะมีแต่พันธมิตรดีๆเข้ามา สถานการณ์มันจะไม่ติดขัดการงานก็จะไหลลื่นความสัมพันธ์กับผู้คนก็จะไหลลื่น มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองต้องปรับตัวนะคะปรับตัวให้เข้าแบบนี้เป็นต้น ในเรื่องของ การเดินทางนะ จะบอกว่าก่อนเดินทางเนี่ยไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไหว้แม่ย่านางรถบ้างหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะแบบขอให้เดินทางปลอดภัยอะเนาะนะคะ แล้วการเดินทางการพบปะพูดคุยทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้ด้วยดีไม่ว่าคุณจะเดินทางไปพบปะลูกค้าหรือจะเดินทางไปที่ใดๆก็แล้วแต่ นะคะอย่างที่บอกเนาะ ธาตุน้ำสมบูรณ์อย่างเงี้ยก็คือหมายถึงการลื่นไหลเหมือนกันนะคะการลื่นไหลการปรับตัวเห็นไหมว่าน้ำเนี่ยมันไปอยู่ในภาชนะใดมันจะเป็นรูปทรงแบบภาชนะนั้น เช่นเดียวกัน น้ำไปอยู่ในรูปในขวดก็เป็นรูปทรงขวดน้ำไปอยู่ในแก้วก็เป็นรูปทรงแก้วนะเหมือนกันนะทำตัวเหมือนน้ำอ่ะนะคะแล้วมันจะเข้ากับได้กับทุกสถานการณ์จะไม่มีอะไรติดขัดเลย <coughs> มาดูกันต่อที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะแสงแห่งชีวิตของพฤษภคืออะไร อะ ไฟดับอีกแล้วอะไรเนี่ย อ่ะมาดูต่อนะคะ รู้สึกดี ผลกระทบ รุนแรง ตกลงปรงใจ นะคะ รักแท้ แม่หมอถึงบอกนะว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภต้องปรับตัว ถ้าไม่ปรับตัวคุณไปอยู่ที่ไหนคุณจะขัดแย้งกับคนอื่น แล้วมันจะเกิดปัญหา นะคะ มันจะเกิดปัญหาการโดนลุม การโดนถูกบูลลี่ แบบนี้เป็นต้นจะเกิดขึ้นกับคุณบ่อยมาก นะคะจะเกิดขึ้นกับคุณบ่อยมาก การโดนลุม การถูกบูลลี่ การถูกด่าทอ ถูกรังเกียจอะไรแบบนี้ นะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันต้องแบบ มันเหมือนกับว่าเนี่ยมันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา การให้ใจอ่ะหรือการเท่าเทียม คุณให้เขา เขาให้คุณแบบนี้การที่ต้องให้ใจซึ่งกันและกัน แล้วคุณจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้น แล้วมันจะเกิดรักแท้ขึ้นมา มันจะเกิดคำว่ารักแท้นี่เป็นเพื่อนก็ได้นะ รักแท้แบบเพื่อนหรือว่าคบกันแบบด้วยความจริงใจอ่ะ ต่อไปมันจะดูแลซึ่งกันและกันดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นบางครั้งพฤษภเป็นอะไรที่อารมณ์แรงเหมือนกัน นะคะ อารมณ์รุนแรง เพราะฉะนั้นต้องเบรกตัวเองตรงนี้เอาไว้ด้วย มันจะทำให้เกิดปัญหา พอมันเกิดปัญหาปุ๊บมันกลายเป็นทางตันแล้ว มันไม่ใช่ทางออก มันไม่ใช่แสงแห่งชีวิตแล้ว ถูกไหม ก็จะเป็นอย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่งนะ พฤษภเวลาทำอะไรต้องหากำลังใจตลอดนะคะ หาคนให้กำลังใจ เพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นมันติดกับไพ่ใบนี้คุณจะมีปัญหาตลอดเหมือนกัน แล้วคุณก็ต้องการกำลังใจตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้คือเราต้องปรับอารมณ์ตัวเราเอง ปรับความคิดทัศนคติของตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วทุกอย่างอ่ะมันก็จะ ราบรื่นตัวคุณเองสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ มีแม่นะคะ มีแม่คอยดูแลปกป้องอย่างเงี้ยให้คำปรึกษาได้นะคะ ก็ต้องปรึกษาแม่หรือว่าใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงอ่ะหัวหน้าผู้หญิง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแม่มากกว่านะคะจะเป็นแม่มากกว่าที่จะปกป้องคุ้มครองหรือว่าดูแลคุณได้นะให้กำลังใจคุณได้ดีที่สุดแบบนี้ ทางเลือกใหม่หาหนทางช่วยเหลือ สัมผัสได้นะคะแล้วก็เด็กดี คุณต้องเป็นเด็กดี คุณต้องเป็นลูกที่ดีด้วยนะคะคุณต้องเป็นลูกที่ดีคุณจะได้รับความรักจากแม่เป็นอย่างมากเลย นะคะคนที่เลี้ยงดู เนี่ยถ้าเป็นเด็กดีเป็นลูกที่ดีคุณจะได้รับการดูแลอย่างดีได้รับการเอาใจใส่อย่างดีแบบนี้เป็นต้นแล้วชีวิตของคุณควรที่จะหาทางเลือกใหม่อยู่เสมอๆอย่าทำอะไรที่แบบมีตัวเลือกเดียวทางเลือกเดียวหรือ2ทางเลือกพยายามเวลาจะมีทางเลือกนะหา3ทางเลือกขึ้นไปเช่นสมมุติในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะคุณควรจะมี1และเริ่มต้นธุรกิจหนึ่ง เสร็จปุ๊บต้องหาหนทางและหาธุรกิจที่2หาธุรกิจที่3มองไว้สำรองไว้ศึกษาไว้เผื่อถ้าธุรกิจแรกไปไม่รอดเอาธุรกิจที่2ธุรกิจที่2ไปไม่รอดเอาธุรกิจที่3แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทุกอย่างคุณต้องหาทางเลือกหรือว่าเผื่อเลือกไว้ตลอดเวลา นะคะ มันจะได้มีทางออก มันจะได้ไม่ติดตัน คุณต้องเป็นแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ในชีวิตของคุณน่ะ ต้องรู้จักในเรื่องของการให้ตลอดเวลาด้วย ในเรื่องของการสร้างทานบารมี ในเรื่องของการช่วยเหลือ คุณช่วยเหลือเขา เขาช่วยเหลือคุณ มันก็เหมือนกับว่า คุณทำสิ่งใดอ่ะ คุณเคยช่วยเหลือคนเอาไว้ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือนั้นกลับนะคะ ยามที่คุณตกทุกข์ได้ยากหรือยามที่คุณเดือดร้อน แบบนี้เป็นต้น ชาวพฤษภบาง แม่หมอมองว่ามีเซนส์สัมผัส แม่นยำ ลางสังหรณ์แม่นยำ คุณเป็นคนที่สัมผัสหรือสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หรือว่าสัมผัสกับอะไรลี้ลับได้รวดเร็วมากๆ แบบนี้เป็นต้น แล้ว sixth sense แรง เพราะฉะนั้นใช้ sixth sense ของตัวเอง นะคะใช้ sense ของตัวเองให้มากๆในการคิดในการที่จะตัดสินใจทำอะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วชั่งใจให้ดีระหว่างสิ่งที่ผิดและสิ่งที่ถูกนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เตือนนะ ชั่งใจให้ดี รู้นี่ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ผิดควรทำหรือไม่ควรทำ อะไรเป็นสิ่งที่ถูกอะไรควรทำแบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูต่อ กัลยาณมิตร รอคอย ประสบความสำเร็จบริหารจัดการแล้วก็พิเศษนะคุณไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ บางคนขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะเนี่ย เนาะเพราะฉะนั้นทางออกของคุณนะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ <laughs> ไม่ใช่ทุกคนนะ ไม่ใช่ทุกคนนะอันนี้พฤษภเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ อีกอย่างหนึ่งนะ ในเรื่องของกัลยาณมิตรคนมีมากๆอย่าสร้างศัตรูเนาะ นะคะพฤษภอย่าสร้างศัตรูเพราะสิ่งที่เห็นเนี่ยมันปะทะเยอะรุนแรงเยอะไพ่ขึ้นมาเตือนอย่าสร้างศัตรูพยายามสร้างกัลยาณมิตรพยายามสร้างเพื่อน สร้างเพื่อนแล้วก็ควบคุมในเรื่องของความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของตัวคุณเองด้วยไม่งั้นมันจะทำให้แตกหักง่ายแล้วก็ทะเลาะกับเพื่อนง่าย แบบนี้เป็นต้น พยายามที่จะมีจิตใจเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นมากๆนะชาวพฤษภนะคะอะไรที่พอจะช่วยเหลือคนอื่นได้ให้ช่วยเหลือ นะมันเป็นผลดีกับตัวเองนะคะมันจะทำให้คุณนั่นแหละประสบความสำเร็จเองในอนาคต การที่ช่วยเหลือเขานะบางสิ่งบางอย่างเราได้ประสบการณ์หรือได้ความรู้ในการช่วยเหลือนะคะแล้วสามารถนำมาปรับใช้เมื่อยามที่คุณเกิดปัญหาหรือประสบปัญหาคุณก็จะช่วยเหลือตัวเองได้ แบบนี้เป็นต้นนะคะอีกอย่างในเรื่องของการบริหารการจัดการนะคะคุณควรที่จะมีในเรื่องของการบริหารการจัดการอะไรที่เป็นแบบแผนเป็นรูปแบบ เป็นอะไรที่มันแน่นอนแบบนี้เป็นต้นนะคะการบริหารจัดการคุณต้องเก่งหรืออาจจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของด้านนี้นะคะ การบริหารจัดการนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องงานทุกเรื่อง แม้แต่กระทั่งในเรื่องของการใช้ชีวิต นะมันเหมือนกับการรู้เวลานั่นแหละนะถ้าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะรู้ว่าเวลานี้ควรทำอะไรเวลานี้ต้องไปทำงานเวลานี้นะต้องทำนั่นทำนี่หรืออะไรแบบนี้มันคือการบริหารจัดการเวลาอย่างลงตัวในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน5ใบสุดท้ายมาดูกันนะคะ แสงแห่งชีวิตของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ต้องเลือกงานถนัดไพ่ใบนี้ขึ้นมาทุกคลิปเลยนะเนี่ยที่เปิด ซึมเศร้าโอเค อย่าตัดสินใจ กับชีวิตในทางที่ผิดนะ คุณดูไพ่ใบนี้นะ ซึมเศร้าไพ่ใบนี้คือการคิดฆ่าตัวตาย ไพ่ใบนี้คือการคิดที่จะไม่มีชีวิตอยู่ หรือคิดที่จะทำลายตัวเองแบบนี้นะคะอย่าหาทางออกให้กับตัวเองในด้านนี้นะคะมันเป็นด้านที่ผิด ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ได้จำไว้นะชีวิตคนเรา มันไม่ตันหรอกมันเริ่มต้นใหม่ได้แต่จะเริ่มต้น ในรูปแบบไหนยังไงแค่นั้นเองนะคะมันมีไพ่แห่งการเริ่มต้นขึ้นมาสิ่งที่ไพ่บอกคืออะไรที่มันไปต่อทางด้านนี้ไม่ได้ก็ไปเริ่มต้นทางด้านใหม่เลย ไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปซึมเศร้ากับเรื่องเก่าๆหรือเรื่องที่มันหาทางออกจุดจุดนั้นไม่ได้เราก็ไปหาทางออกในจุดจุดใหม่การเริ่มต้นใหม่ พฤษภส่วนใหญ่ทำงานที่ตัวเองถนัดจะทำได้ดีบางครั้งมันมีเหตุการณ์ที่คุณต้องเลือกเลือกอะไรเลือกให้ชัดเจนเลยนะให้แน่วแน่ให้ชัดเจนอย่าลังเลอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลือกแล้วเลือกเลย เนี่ยงานที่ถนัดจะทำให้คุณทำงานได้ดีแล้วเรา มีความสุขดีบางคนจะได้หันหน้าไปเริ่มต้นกับงานที่ถนัด นะคะตึงเครียดติดขัดซึมเศร้าหาเวลาไปพักผ่อน หาเวลาไปพักผ่อนให้มากๆนะคะผ่อนคลายชีวิต ผ่อนคลายจิตใจนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาใส่ตัว เพราะบางคนเห็นเนาะอมความทุกข์อมความเศร้าหรือบางคนเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ นะคะถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยต้องอาศัยแบบว่าไปผ่อนคลายทางด้านจิตใจเพราะเป็นโรคเกี่ยวกับจิตใจเนาะไปผ่อนคลายให้มากๆแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะดีขึ้นนะคะแล้วก็หันหน้าเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีๆกว่าเดิมแบบนี้โอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ